สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาทำเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะคะ คือน้ำพริกปลาแซลมอนนั่นเองค่ะ นี้เราได้เนื้อปลาแซลมอนคือเป็นเนื้อปลาส่วนที่ติดบราวน์นะคะ สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เนื้อติดบราวน์นะคะ อันนี้คือเนื้อปลาแซลมอนที่เราต้มมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ ต้มเพื่อที่จะ เอาความมันจากเนื้อปลาแซลมอนออกนะคะ เพราะว่าในเนื้อปลาแซลมอนนี่จะมีน้ำมันเยอะ ก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ หอมเจียว ใบมะกรูดนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พริกป่นนะคะ อันนี้คือชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย เพิ่มรสได้ตามชอบเลยนะคะ แต่นี้ที่ทำก็คือจะไม่เผ็ดมากนะคะ จะกลางๆเด็กทานได้ ก็จะมีผงนัว ถ้าใครไม่ทานก็ตัดส่วนนี้ออกนะคะ ผงนัวนะคะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสค่ะ วัตถุดิบก็มีอยู่แค่นี้นะคะ ง่ายๆเลย อันดับแรกเราก็จะ คั่วเนื้อปลาแซลมอนก่อนนะคะ หลังจากที่เราต้มมาแล้วหนึ่งรอบ เราก็จะมาคั่วเพิ่มอีกนะคะ เพื่อ ที่จะให้เนื้อปลามีความแห้งนะคะ เพราะว่าในเนื้อปลาแซลมอนนี่จะมีน้ำมันเยอะมากนะคะ ก็คือเราคั่วนี่คือไม่ใส่น้ำมันเลยนะคะ คั่วในกระทะเทฟลอนเนาะ ก็จะคั่ว ไปเรื่อยๆนะคะ เราใช้เวลาคั่วประมาณสัก ประมาณ 10 นาทีได้นะคะ กว่าเนื้อปลาแซลมอนนี้จะ แห้งได้ที่นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเหลืองขึ้นมาแล้ว ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการคั่วเนื้อปลานะคะ นี่ก็คือได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนื้อก็จะแห้งแล้ว มีความแห้งมากเลย แต่ไม่ถึงกับกรอบนะคะ จะยังไม่ถึงกับเนื้อกรอบนะคะ เป็นเนื้อแห้งๆนะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนต่อไป อันนี้ตั้งน้ำมันนะคะ เราจะทอดใบมะกรูดให้กรอบนะคะ เพราะว่าส่วนผสมอย่างอื่นนี้เรามีสำเร็จแล้วนะคะ อย่างเช่นกระเทียมเจียวแล้วก็มีสำเร็จแล้วนะคะ หอมเจียวก็มีสำเร็จแล้วเช่นกัน ก็คือหาซื้อตาม แมคโครโลตัสหรือว่าตามท้องตลาดได้ทั่วไปเลย แต่ถ้าใครมีเวลานะคะ อยากจะทำเอง ลงมือทำเองก็ทำได้เหมือนกันค่ะ ก็จะได้รสชาติที่ตัวเองต้องการในระดับหนึ่งนะคะ แต่อันนี้คือเราต้องการความแบบว่ารวดเร็วอะเนาะ เราก็เลยซื้อแบบสำเร็จมาเลย อันนี้ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เราจะทอดใบมะกรูดเนาะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ พอร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะ เราจะทอดใบมะกรูดให้กรอบนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ พอได้ที่แล้วเราก็จะตักส่วนนี้ขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ ใบมะกรูดตักขึ้นไปพักสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนที่3นะคะ อันนี้ส่วนผสมทุกอย่างจะลงมาในนี้แหละค่ะ ในกระทะจะมีน้ำมันเล็กน้อยนะคะ นิดหน่อย แล้วเราก็เคี่ยวน้ำมะขามเปียกนะคะ พอน้ำมะขามเปียกเริ่มร้อนนะคะ เริ่มเดือดแล้ว ก็จะเติมเครื่องปรุงที่เรามีเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาล ผงนัว ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวส่วนผสมส่วนนี้ให้หนืดขึ้นนะคะ พอเราเคี่ยวไปสักพักจะมีความหนืดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะมีความหนืดขึ้น น้ำมะขามเปียกก็จะเริ่มเดือดเริ่มหนืดนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ในการทำ เริ่มได้ที่แล้ว อันนี้พอถึงตอนนี้เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปได้เลยค่ะ เนื้อปลาที่เราคั่วแล้วเราก็พักไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกป่นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมนี้เข้ากันนะคะ อันนี้ใช้ไฟ อ่อนสุดเลยนะคะตอนนี้ พอพริกป่นกับเนื้อปลาเริ่มเข้ากัน เราก็จะใส่ กระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หอมเจียวก็สำคัญนะคะ จะเป็นส่วน ประกอบที่จะทำให้ รสสัมผัสแล้วก็กลิ่นของ น้ำพริกนี่ มีความแบบหอม น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครเจียวหอมเจียวเองนี่ควรจะ เจียวให้แบบ ให้มันได้ที่นะคะ ให้มันกรอบให้หอมได้ที่นะคะ จะทำให้น้ำพริกเรามีรสสัมผัสที่อร่อยขึ้นค่ะ นี่เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เนื้อปลาแล้วก็ ส่วนผสมทุกๆอย่าง เหลือหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ คือใบมะกรูดเราจะใส่สุดท้ายเนาะ พอเข้ากันดีเราก็ใส่ใบมะกรูดทอดลงไปเลยค่ะ ถึงตอนนี้เราปิดไฟเลยก็ได้นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้รับรองเด็ดค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ เนื้อปลาแซลมอนเน้นๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่แนะนำนะคะ